ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมเชฟแพ็คว่าแซบนะครับผมลึกเชฟแพ็คว่าแซบนะพี่น้องเมื่อนี้สิพามาผัดจระเข้ ผัดฉ่าไอ้เข้นะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมัน พริกกระเทียมนะครับผม โขลก ลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับเด้อ ผัดให้หอม หอมดีแล้วเนื้อจระเข้ครับพี่น้อง ใส่ลงไป นี่คือเครื่องนะครับผมมีพริกไทยอ่อน ขิงกระชาย พริกนะครับเป็นพริกชี้ฟ้าทุบแล้วก็หั่น แล้วก็ ใบมะกรูดหอมแขกแล้วก็เทียมทุบนะครับผมใส่เข้าไปอีก ผัดฉ่าไอ้เข้นะฮะ ครับผม เราจะมาเริ่มขั้นตอนการ ปรุงนะครับ นี่คือ ซอส พริกไทยดำ ซอสฝาเขียว ผงชูรส น้ำตาล ผงปรุงรสรสดีใส่ลงไป แล้วก็เพิ่มความหอมนะครับโดย น้ำปลาครับ มาที่รส ผัก ยังไม่ต้องเติมน้ำนะครับ เพราะว่าเราต้องการผัดให้ เนื้อจระเข้เราเนี่ยดูดซึมเครื่องปรุง นะครับ เติมน้ำ เล็กน้อยนะครับ ชิมรสดูนะครับว่า มักบ่รสชาติแบบ แซ่บ นะครับ รสชาติ เผ็ดร้อน นัว นะครับกลางๆนะครับผมเติมน้ำอีกได้ครับเพราะว่าผมจะลดไฟลงจังหน่อย ปล่อยให้มันนวดให้มันน้ำจระเข้ออกมาแล้วก็มีเครื่องปรุงเข้าไปในนี้ เดี๋ยวนวดอีกประมาณ2นาทีครับ2วินะ2นาที นี่ครับ ใบกระเพรา หมองอื่นเขาอาจจะใส่ใบ โหระพา ใส่ใบ อะไรก็ได้ต่างๆนะครับผมแต่ว่าสูตรผมเนี่ยต้องการเผ็ดร้อนนะครับใส่ใบกระเพราลงไปนะครับ เผ็ดร้อนแน่นอนครับ ใบกะเพราเนี่ยก็จะซอย ดับกลิ่น สาบได้นะครับ นี่ครับข้าวมาตักใส่จานให้แล้วนะครับ โอเคครับผมพี่น้องเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ตักแต่งใส่จาน เสิร์ฟลูกค้าครับผม ผัดฉ่าไอ้เข้นะครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะผัดฉ่าไอ้เข้นะครับเผ็ดร้อนนะครับผม เสิร์ฟลูกค้าได้เลยครับจานนี้นะครับขายแค่150 บาทนะครับ150หรือ180นี่แหละอาจจะจำราคาบ่ค่อยเป๊ะนะครับผมแต่ว่าอยู่ประมาณนี้ครับบ่เกินนี้นะครับแต่ว่าจานใหญ่ตอนนี้น่าจะประมาณ180แล้วครับ นะครับโอเคครับแซ่บครับพี่น้อง